โอเคครับอยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Tokyo Marui นะครับ เป็นรุ่น คืออะไรนะ Tokyo Marui P226 นะครับ Stainless ไอ้ นายอะไรสักอย่างนั่นแหละ ชื่อตามที่คลิปอะนะครับ ตัวเนี้ยคือถ้าเอาแบบฟอร์มเดิมเนี่ย มันมาจากในหนังหรือเกม Resident Evil ที่ Leon ไม่รู้ภาคไหนถือนะครับ แต่ตัวเนี้ย มันมาไม่ครบและไม่มีกล่องนะครับ ก็คือหนึ่งตำหนิ ตัวนี้จะเป็นหมุดหัวกะโหลกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวสวมคล้ายๆเจ้าตัว คล้ายๆปลอกลดแสง M4 นะครับ แต่จะเล็กสำหรับปืนสั้นนะครับผมนะ แล้วก็แม็กจะเป็นแม็กยาวกว่านี้ อันนี้ไม่ใช่แม็กเดิมเดี๋ยวผมพยายามหารูปแล้วกันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมนี่ยิงลายด้วย Sig Sauer 9 มมนะอันนี้ก็ไม่ใช่แม็กตรงรุ่นเขานะ แต่เป็นแม็กซิกเหมือนกันใช้ด้วยกันได้ นะครับแม็กเป็นสีเงิน ท่อในเป็นสแตนเลสมาแล้วนะครับสแตนเลสมาเลยนะฮะ body เป็นพลาสติกอยู่นะครับ นะ นกสับก็เป็นโลหะนะครับลื่นนะฮะ9 มมพาราด้วย Tokyo Marui นะครับ Made in Japan เอา ISGK นะครับตามสไตล์มารุอิเขาเลย นะครับ อันนี้ลดนกได้นะ นี่เห็นไหม ลดนกได้เหมือนปืนจริงนะครับ นะปึ๊บขึ้น safe ปั๊บเรียบร้อย ลั่นไกโชะนะครับโอเค มาดูข้างในกันนะครับว่า มันเป็นจังไดนะครับ ท่านได้ไปคุ้มแน่นอนเพราะหนึ่งแกน guide rod เป็นอลูมิเนียมมาแล้ว นะครับเป็นอลูมิเนียมมาแล้ว ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องกล่องไม่ซีเรียสเรื่องอุปกรณ์ไม่ครบ นะครับ แบบปืนมือหนึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านจะได้ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเองด้วยนะครับ เปิดมือหนึ่งมันเท่าไหร่ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอะไรแต่ละชิ้นเนี่ยแค่สองชิ้นนี้ก็หลักพัน up แล้วครับ <laughs> แค่สไลด์อลูแค่ท่อนอกอลูอย่างเงี้ย ก็ประมาณพันกว่าบาทละแกนอลูอย่างงี้ก็อีกเกือบพัน นะครับ และในราคาเนี้ยคือถ้านั้นไม่ซีเรียสเรื่องว่ามันไม่มีกล่องสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าโอเคไหมสภาพมันโอเคอยู่นะไม่ได้น่าเกลียดนะครับเอาไปยิงเล่นสนุกสนุกได้นะครับ นะนี่ก็คือท่ออลูมิเนียมนะครับไม่ใช่ท่อพลาสติกนะอุ้ยเชี่ยเจ็บ นะครับ เครื่องเสียงเคาะอลูนะจ๊ะ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ แต่สไลด์ยังเป็นพลาสติกอยู่นะ <laughs> แนะนำว่าใช้แก๊ส 9K นะครับ เหลือ9กิโลนั่นเองนะฮะจะใช้แก๊สแรงนะ แต่ถ้าแล้วแต่สภาพอากาศนะครับ ถ้าช่วงไหนอากาศเย็นๆหน่อยก็ใช้สัก GT 1000ก็พอครับ อย่าไต่ถึง12นั่นเดี๋ยวสไลด์บิน นะครับ สไลด์มีโอกาสที่จะ แตกได้นะครับ น้ำหนักแรงดันแก๊สมันเยอะเกินไป นะครับ เล่นก็ให้ระวังด้วย อะไรมันไม่ใช่ถูกๆนะครับ ถ้าใครบอกเวอร์นะ คุณต้องเข้าวงการเต็มตัวแล้วคุณจะบอกเลยว่า ผมพูดจริงครับไม่ได้พูดเล่นนะฮะ มือใหม่เพิ่งหัดเล่นผมบอกเลยว่า ถ้าเล่นแล้วไม่ดูแลนะขี้แตกแน่ผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าซื้อกับผมเนี่ย ผมรับประกันนะผมบอกก่อนนะ แตกหักเสียหายหรือถ้าแตกหักจากขนส่งเนี่ยโอเค ผม เต็มที่ครับผมช่วยเหลือเต็มที่นะครับ มีเคลมประกันให้นะครับ ถ้าแตกหักจากขนส่ง แล้วก็มีรับประกันพวก ระบบลมเสียหายหรือโอลิงรั่วหรือแม็กรั่วหรืออุปกรณ์ภายในเสียหายเนี่ยโอเคผมรับเคลมยกเว้นพวกท่านทำหล่นเอง และการเคลมผมเนี่ย คือรับเคลมนี่คือจากพัสดุนี่คือท่านต้องถ่ายคลิปวิดีโอตอนแกะด้วยนะ ถ้าท่านถ่ายแล้วถ้าท่านไม่ได้ถ่ายเนี่ยแล้วพัสดุไม่เสียหายตอนแกะมาแล้วผมไม่เห็นคลิปตอนแกะก็โอกาสที่จะเคลมไม่ได้ก็มีค่อนข้างสูง นะครับ แต่ถ้าแบบ ถ่ายวิดีโอตอนแกะไว้เนี่ยก็ดีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เช็คว่ามันไม่ได้แตกหักเสียหายตั้งแต่ผมส่งไป เนาะนะครับ save safe ไว้ save safe ไว้นะครับ เพราะว่าผมเองก็มีประกันให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจ หลายๆท่านก็ผมพูดตรงว่าบางทีมือสองอ่ะ บางทีผมก็เอ้ย จะหลุดลอดสายตาไปบ้างช่วงไหนพักผ่อนน้อยก็อาจจะมีแบบ พลาดนะครับพลาดในการมองนะครับ พลาดในการมองเห็น ว่าแบบจุดไหนจุดนั้นจุดนี้มีปัญหานะครับ ก็นั่นแหละ นะครับผมก็ รับเคลมให้ได้นะครับ แต่เรื่องแม็กรั่วเนี่ยบางทีอ่ะอยู่กับผมไม่รั่วนะ แล้วบางทีถึงลูกค้ารั่วก็มีนะครับเขาก็ส่งกลับมาเคลมผมก็ซ่อมให้ฟรีครับมีประกันเดือนนึง นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีประกันให้ทุกตัวนะครับพังก็ซ่อมนะครับนะ มีประกันให้ผมก็จัดให้นะครับ เคลมฟรีนะฮะเสียค่าส่งอย่างเดียว นะครับผม แต่ถ้าเสียภายใน7วันอย่างเงี้ย สมมุติว่าได้ไปแล้วปุ๊บภายใน7วันเนี้ยแรกๆมันไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้า ก่อนเลย7วันเนี่ย มันมีปัญหาแบบแม็กรั่วนะครับ ผมคือท่านจะไม่เสียเลยนะครับ ไม่เสียแม้แต่บาทเดียวในการ ส่งไปส่งกลับอะไรเงี้ยไม่เสียเลยนะครับ ถ้าเป็นปืนแก๊สถ้าเป็นปืนยาวก็เรื่องแบต เพราะว่าถ้าตัวไหนผมเช็คแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาก็ภายใน1เดือนก็เคลมฟรีครับ ยกเว้นท่านอยากจะอัปเกรดอะไรชิ้นไหนที่อยากจะอัปเกรดนะก็คือแจ้งผมได้ก็คือเพิ่มตังไปนะครับ ถ้าท่านจะอัปเกรดนะฮะถ้าจะใส่อะไรเดิมก็ได้ครับ ไม่ต้องอัปเกรดนะครับ ก็ได้อยู่ เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าขายแล้วทิ้งลูกค้านะถ้ามีปัญหาก็ติดต่อได้นะครับอย่าไปหนีนะ ไม่ใช่ว่า บางคนแบบปืนพังคือผมพูดอย่างนี้นะอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่สามารถที่จะแบบตรวจเช็คละเอียดได้ทุกกระบอกได้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาผมได้ถ้าประกันยังไม่หมดผมก็เคลมยินดีเคลมให้นะครับผมไม่ได้มาแบบขายทิ้งขายขว้างนะถ้าไหนมันจะมามันหลุด QC จากผมจริงเนี่ยก็จะมีบ้างผมก็รับผิดชอบนะครับไม่ใช่ว่าแบบ ขายแล้วก็ขายไม่รับผิดชอบไม่ใช่นะครับ ผมรับผิดชอบนะ <laughs> มีประกันให้ทุกกระบอกนะครับบอกก่อนนะ1 เดือนนะครับ1 เดือนที่ท่านซื้อไปนะครับ ถ้าอยู่ดีแตกหักเสียหายเนี่ยมัน คือยกเว้นกรณีที่ผมบอกแตกหักเสียหายจากที่พวกท่านเล่นเอง นะครับผมมีประกันให้ไม่ต้องห่วง นะครับ เคลมฟรีนะจ๊ะ ถ้าไปเคลมฟรีภายใน7 วันเนี่ยคือไม่เสียทั้งไปคือท่านเสียแค่ไปอ่ะ เสียแค่ตังค์แค่ส่งไม้ผมมากลับไม่ต้องจ่ายนะครับแต่ถ้าเลย7 วันมาแล้วถ้ามาแจ้งผมทีหลังเนี่ยคือต้องเสียค่าส่งแหละนะครับแต่ก็ยังอยู่ในประกัน1 เดือนคือเสียแค่ค่าส่งไปและส่งกลับแค่นั้นเองนะครับผมนะผมก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำขนาดนั้นว่าจะมาแบบ แหมไม่มีประกันให้ ก็ไม่ใช่ไหม เป็นช่างนะ เป็นช่างมันรับประกันสินค้าให้ลูกค้าได้ยังไงแล้วเป็นมือสองเนี่ยผมเข้าใจได้ว่าท่านจะกังวลใจเลยว่า เฮ้ย กูได้ไปเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านเลยนะภาษาแบบคนรู้จักกัน เฮ้ยร้านนี้แม่งไว้ใจได้ป่าวะแม่งมีประกันให้กูป่าวะบอกเลยว่าผมมีให้ครับไม่ต้องห่วงผมมีให้ทุกกระบอกนะครับปืนทุกกระบอกต้องผ่าน QC จากผมอยู่แล้วคือการตรวจสอบสภาพ นะฮะโดยผมคนเดียวนะครับเพราะผมทำงานคนเดียวทุกอย่าง <laughs> ต้องผ่าน QC จากผมนะครับเพราะถ้าอาจจะมีผิดพลาดบ้างตกหล่นบ้างก็ไม่เป็นไรก็เรามีประกันให้เราก็เคลมไปจริงๆผมก็อยากเช็คให้มันละเอียดแหละแต่บางทีเข้ามาเยอะเกินไปนะครับ บางทีเข้าไม่ใช่เยอะไม่ใช่เยอะเกินไปผมอะทำงานซ่อมด้วยพอถึงเวลามันเช็คบางทีอาจจะตาลายหรือเบลอหรือมันเยอะด้วยนะครับทำให้ผมอาจจะโฟกัสผิดจุดไปนะครับอาจจะมองไม่เห็นมองข้ามไปด้วยความรีบร้อนนะครับแล้วมีปืนหลายๆตัวที่มาสภาพดีแล้วผมมาเห็นที่หลังว่ามันเสียหายแล้วผมมาซ่อมก็มีนะครับนะ หรือว่าบางทีแบบมันไม่ไหวจริงๆหลายๆตัวที่ตอน test เนี่ย มันยิงได้ดีนะครับพอถึงเวลาจะถ่ายปืนมีปัญหาผมก็จะเก็บปืนเจ้าตัวนั้นไว้แล้วก็อีกวันผมมาเช็คสภาพเพื่อตรวจสภาพว่ามันเป็นปัญหาอะไรแล้วผมค่อยมา ซ่อมอีกทีหนึ่งนะครับคือถ้ามันไม่ 100% จริงผมจะไม่ขายนะครับ แล้วก็การรับซื้อของผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมรับซื้อราคาตามสภาพจริงๆนะครับแล้วก็ตามของแต่งพวกท่านด้วยนะ นั่นแหละได้เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคประมาณนี้ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคมา ทดสอบยิงเจ้าตัว 6P226 นะครับงานมาลุยนะครับผมนะ ก็เป็นตัวเดียวกับในหนังนั่นแหละอย่างที่ได้ไปต้นคลิป นะครับไม่ได้หนังที่ในเกมนะครับหนังไม่รู้มีหรือเปล่าว่าผมก็ไม่ใช่สายทางนี้ซะด้วยนะครับ ด้วยความที่เป็นสไลด์พลาสติกนะครับผมก็ใช้เป็นแก๊ส R134 ใครสนใจสั่งได้นะครับกระป๋องละ230 บาท นะครับผม230 บาทนะจ๊ะนะ R134 แท้นะครับจาก Ultra Force ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ผมมีขาย นะครับสำหรับปืนสไลด์ที่เป็นพลาสติกนะครับก็คือเจ้าตัว Ultra Force แก๊ส9กิโลนะจ๊ะ มีขายแล้วนะครับกดค้างเลย60 วินาทีนะครับ ค่อยๆปล่อย อู้ อ๋อ O-ring มันขาดนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ แต่ตอน test ยิงเนี่ยมันไม่เป็นไรไม่รั่วนะครับน่าจะขาดตอนไม่รู้รอบไหนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่ O-ring ใหม่ให้นะครับ O-ring ลองวาวนะจ๊ะ มา speed load นะครับ กดไปเลย โหลดมาโหลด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  I am reloading นะใช้ได้โคตรครอบคลุมอ่ะหัว speed load เนี่ยข้อดีของการใช้หัว speed load คือไม่เจ็บเล็บ ผมก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไว้เล็บเดี๋ยวผมจะตัดสั้นอันนี้ตัดไปแล้วด้วยนะตัดไปครึ่งแล้วนี่ยาวเยอะ นะครับ ข้อดีเลยนะฮะ สบายใจไม่ต้องใช้เล็บดึงแล้ว นะครับ มาวัดความแรง นะครับผมดูซิว่าความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับ294 267 269นะครับความแรงก็น่ารักตะมุตะมินะครับ ถือว่าความแรงถือว่าแก๊สเบาก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่ามารุยเนี่ยเรื่องความแรงเขาก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นยกเว้นบางรุ่นนะครับ ที่อาจจะลำกล้องยาวก็มีผลต่อความแรงนะครับแต่ถามว่าแนะนำให้เปลี่ยนถ้าใครจะทำเป็นยิง เพิ่มความแรงเนี่ย ใส่ท่อรีดกับยางฮอปช่วยก็เพิ่มได้พอสมควรนะครับนะ อ่ะ เราก็มาดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคครับเป้า10 เซนนะครับระยะ15 เมตรกับเจ้าตัวมารุย P226 นะครับผมเดี๋ยว โอเคนะฮะ เฮ้ย สมแล้วนะครับที่เป็นมารุยเรื่องความแม่นยำ number one เสมอนะจ๊ะ มาระยะ15 เมตรนะครับอู้10 เมตรเอ้ย10 เมตรโดน15 เมตรยังโดน10 เมตรทำไมจะไม่โดนนะครับ ลูกหมดนะครับหน้าสุดท้ายไม่โดน นะจ๊ะ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่เป็นปัญหา เห็นไหมว่ามารุย คมคมทุกกระบอกนะครับต่อให้เป็นมือสองก็ตามไม่ว่าจะสภาพไหนก็ตามความแม่นยำเขายังเป็น number one อยู่เสมอนะครับใครที่คิดว่าปืนสไลด์พลาสติกมันไม่สมจริงใช่ครับมันอาจจะดูนุ่มนิ่มอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณซื้อความแม่นยำได้ด้วย นะฮะ นะครับถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องว่าไม่มีกล่องนะครับและอยากลองเล่นดูมารุยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากลองเล่นเขาจะได้ใช้แต่แก๊สเบานะครับแต่ถามว่าดีไหมเขายิงคมทุกกระบอกนะ อันนี้ก็เรื่องความแม่นยำเนี่ยผมยกให้เจ้าตัวมารุยเลยคารวะเลย สุดยอดมากนะครับความคมของเขานะโอเคยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหาครับเราแม็กเอาก่อนอันดับแรกนะครับแล้วดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ จะดึงแบบไหนก็ได้เพราะมันเป็น จะดึงแบบไหนก็ได้ฮะแขวนนี้ เขามีที่ดึงให้เราเยอะอยู่แล้วดึงแบบไหนก็ได้นะครับเหตุผลที่ผมไม่ให้ตบคันแขวนอย่าลืมนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นสไลด์พลาสติกแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับ มารุยเจ้าตัว 6P226 เนี่ยเท่าที่ผมดูมาเนี่ยคือ เขาไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช้ของ WE ได้น่าจะไว้ก่อนนะผมยังไม่ชัวร์เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่า226เป็นยังไงนะครับแต่ถามว่า ผมจำไม่ได้ผมซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ครับ ทำไมผมซ่อมได้ เพราะมันใช้ความจำกล้ามเนื้อไม่ใช่สมองแล้วครับ บางทีคือผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้อวดว่าตัวเองเก่งนะแต่บางทีบางตัวมันอาจจะลืมไปแล้วนะครับแต่พอมาเห็นแป๊บเดียวเนี่ยคือไม่ใช่ความจำกล้ามเนื้อหรอกเราเห็นแป๊บเดียวเนี่ยมันก็นึกออกแล้วว่ามันถอดไงแก้ไขยังไงอะไรไงเงี้ยบางทีมันเห็นผ่านๆแล้วก็นึกออกนะครับแต่ถ้าบางทีเราจะให้มาอธิบายเป็นแบบไอ้รุ่นนั้นทำงั้นทำงี้บางทีผมนึกไม่ออกนะครับแต่ถ้าเราต้องเห็นตัวปืนหรือว่าวางตรงหน้าเนี่ยผมจะรู้เลยว่าทำยังไงบ้างนะครับเพราะบางรุ่นผมก็มันถอดเยอะอะ ผมก็จำได้ไม่หมดนะฮะโอเค นะฮะเอ้ยอันนี้มันน่าจะยิง double ได้นะเดี๋ยวผมขอลองนะครับอันนี้ไม่มีลูกนะ แต่ผมอยากลองว่าลั่นไกมันจะออกไหม โอเค double ได้นะจ๊ะ นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อได้ที่เพจบีบีกันฉะเชิงเทรา LINE @bkairsoft ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ